กราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel boonboo gaming วันนี้เราอยู่กับเกม Valorant ในคลิปนี้ที่อธิบายเกี่ยวกับความเร็วเมาส์ว่าสรุปแล้วเนี่ย ความเร็วเมาส์ที่ดีที่สุดคือเท่าไหร่กันแน่ มีคนถามเข้ามาเยอะพอสมควรเลยนะครับ และคลิปก่อนหน้าที่ทำเทคนิคการเล่นโอเปอเรเตอร์ไป ก็มีเรื่องราวของความเร็วเมาส์ที่เข้ามาเกี่ยวข้อง เมื่อเรา flick ไม่ค่อยโดนด้วยนะครับ วันนี้ผมจะมาตอบคำถามเหล่านั้นโดยละเอียดเลยนะครับ จะมีคลิปคอยอัปเดตมาให้เรื่อยๆสำหรับเกม Valorant กด subscribe Channel นี้ไว้ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดข้อมูลเหล่านั้น หรือกดกระดิ่ง เพื่อที่จะได้รับข้อมูลก่อนใคร ถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเรามาลุยกันเลย วันนี้เราจะมาแนะนำร้านเติม วี อาร์ Point ที่ถูกกว่าเติมเอง นั่นก็คือ Tt game store การเติมก็ง่ายแสนง่ายเพียง สาม ขั้นตอน หนึ่ง ส่ง ไอ ดี ให้เราทาง Inbox สอง เลือกราคาที่ต้องการ สาม ชำระเงินพร้อมส่งสลิปเพียงแค่นี้ก็รอรับ Point ได้เลย ลิงก์อยู่ใต้คลิปเลยนะครับ เรามาเริ่มที่การอธิบายเมาส์และความเร็วเมาส์กันก่อนเลย การปรับความเร็วเมาส์เนี่ยมันจะมีหลายแบบมาก ซึ่งแบบแรกเนี่ยคือการปรับความเร็วเมาส์ของ cursor เมาส์หรือว่าลูกศรเมาส์ที่เราใช้กันในหน้าจอปกติ ซึ่งผมจะเรียกว่า cursor เมาส์นะครับ ซึ่ง cursor เมาส์เราสามารถปรับโดยการพิมพ์ที่ช่องค้นหาในรูปแว่นขยาย มุมซ้ายล่างของหน้าจอ โดยพิมพ์หาคำว่า mouse และเลือกที่ mouse setting เมื่อเรากดเข้าไปแล้ว เลือกที่ additional mouse option ไปที่หัวข้อ pointer option แล้วเราก็สามารถปรับความเร็วหรือช้าได้ที่หัวข้อ select a pointer speed แต่ไอปรับความเร็วแบบเนี้ยมันทำให้ cursor เมาส์เร็วขึ้นก็จริง แต่ว่ามันไม่มีผลอะไรเกี่ยวกับการยิงภายในเกมเลยครับ หรือก็คือไม่ว่า cursor เมาส์จะเร็วหรือช้าแค่ไหน การเล็งของเราในเกม Valorant ก็จะเร็วเท่าเดิมนั่นเอง ไม่มีการเปลี่ยนแปลงใดๆทั้งสิ้น แล้วถ้าสงสัยว่า เอาพี่ไม่เกี่ยวแล้วบอกผมทำไม ไม่เกี่ยวนั่นแหละครับที่ต้องบอกจะได้ไม่เกิดการเข้าใจผิด และปรับกันผิดที่นะครับ และก็ยังมีบางเกมที่ปรับตรงเนี้ยจะมีส่วนเกี่ยวข้องภายในเกม แต่ผมไม่ขอพูดถึงเกมอื่นนะครับ เราไปกันต่อที่ DPI Mouse กันต่อเลย DPI คือค่ามาตรฐานที่ใช้ในการวัดความไวของเมาส์ ซึ่งค่า DPI ตรงเนี้ยจะมีผลกับความเร็วของเกม Valorant ข้างในด้วย แต่ในเมาส์ปกติราคาถูกๆตามออฟฟิศจะไม่สามารถปรับค่า DPI ตรงนี้ได้เลยนะครับ แต่ค่าเริ่มต้นส่วนใหญ่จะอยู่ที่ แปดร้อย DPI หรือว่า หนึ่งพันหกร้อย DPI คุณผู้ชมสามารถดูได้ที่ข้างกล่องที่ซื้อมาเลยนะครับว่าเมาส์ที่เราซื้อมาเนี่ย DPI อยู่ที่เท่าไหร่ แต่แน่นอนครับ ผมคิดว่าคงไม่มีใครเก็บไว้ดูแน่นอน ป่านนี้คงเป็นปุ๋ยไปแล้วแน่ๆ ขยับขึ้นมาอีกระดับขั้นนั่นก็คือ Gaming Mouse เลยนะครับ ขอข้ามเรื่องปุ่มพิเศษที่อยู่ข้างเมาส์สำหรับแต่ละยี่ห้อไปเลยนะครับ Gaming Mouse เนี่ยส่วนใหญ่จะมีตัวโปรแกรมซอฟต์แวร์แยกออกมาที่เราต้องดาวน์โหลดมาเพื่อตั้งค่าต่างๆ เช่น สีของหลอดไฟวิบวับวิบวับในเมาส์ สัญลักษณ์ของปุ่มเมาส์ รวมไปถึง DPI เมาส์ด้วยนะครับ ซึ่งไอ้เมาส์ gaming เนี่ย ข้อได้เปรียบคือ เราสามารถปรับค่า DPI เป็นเท่าไหร่ก็ได้ แต่ถ้าถามว่าทำไมต้องปรับก็เพื่อที่ว่าในบางเวลาที่เราต้องไปแข่งนอกสถานที่หรือว่าไปเล่นที่อื่น เราก็จะจำได้ว่า DPI ที่เราใช้ในการเล่นปกติของเราเนี่ยมันเท่าไหร่ หรือว่าซื้อเมาส์ใหม่จะต้องปรับค่า DPI เท่าไหร่ นั่นก็คือค่า DPI นะครับ ถ้าจะถามว่าพี่ครับเราปรับแต่เมาส์ sensitive ในเกมได้ไหมโดยไม่สน DPI เลย คำตอบคือได้ครับ มีค่าไม่ต่างกัน สุดท้ายท้ายสุดอาจจะได้ความเร็วที่ถูกใจเหมือนกันก็ได้ แต่ถ้ามีโอกาสเปลี่ยนเมาส์หรือว่าต้องไปเล่นข้างนอก คุณผู้ชมแทบจะต้องมาหาความเร็วเมาส์ใหม่เลย เพราะว่าค่า DPI แต่ละเมาส์ของแต่ละที่มันไม่เท่ากัน ทั้งๆที่เมาส์ sensitive ในเกมมันเท่ากันนะครับ พอจะเข้าใจแล้วใช่ไหมครับ ทีนี้เรามาเข้าสู่วิธีการหาความเร็วเมาส์ที่ใช่กันเลย การหาความเร็วเมาส์ที่ใช่ ก็เหมือนกับการหารองเท้าคู่ใจ ที่ใส่แล้วพอดี พอเหมาะ ใส่ไปนานๆ แล้วไม่กัดเรานั่นเอง ถ้าเปรียบเทียบการโดนรองเท้ากัดก็คือ ในจังหวะที่เรา flick shot ในบางจังหวะที่จะสวยๆอยู่แล้วง่ายๆ แต่ดันเป้าเลยเฉย หรือว่า flick ไม่ถึงนะเนี่ย อันนั้นนะครับเรียกความเร็วเมาส์กัด ซึ่งผมคิดขึ้นมาเองนะ ไม่มีใครคิดแบบนี้หรอก เวลาโดนความเร็วเมาส์กัดมันจะเจ็บจี๊ดอะทำไมสะบัดเมาส์ไม่ถึงวะ ทำไมสะบัดเมาส์เลยวะ อะไรประมาณนี้นะครับ ถ้าถามว่าแล้วความเร็วเมาส์ที่ดีที่สุดคือเท่าไหร่ คำตอบคือไม่มีใครรู้ครับว่าความเร็วเมาส์สำหรับคุณนั้นเท่าไหร่คือดี เพราะว่าเท้าแต่ละคนนั้นขนาดไม่เท่ากัน ต่อให้สุดท้ายเราจะบังเอิญไปใช้ค่าความเร็วเดียวกับ pro player คนไหนก็ตาม นั่นก็คือบังเอิญที่ขนาดเท้าเราเท่ากับเขานั่นเอง เอาพี่ แล้วทำไมไม่ลองใช้ค่าเมาส์ตาม pro player เลยได้ไหมครับ คำตอบก็คือลองได้ครับ แต่ถ้าไม่ใช่ก็โดนกัดอยู่ดี คำถามคือ แล้วแบบนี้จะเริ่มหาความเร็วเมาส์ที่เท่าไหร่ดีล่ะครับ อันดับแรกเราจะพูดถึงในกรณีที่ใช้ gaming mouse เลยนะครับ นั่นก็คือให้ยึดค่า DPI สักค่าหนึ่งที่มันพอดีกับความเร็วเมาส์ที่หน้าจอเดสก์ท็อปที่เราใช้ ยกตัวอย่างเช่น ของผมเริ่มต้นที่ หนึ่งพันห้าร้อย DPI ทีนี้ไม่ว่าผมจะใช้คอมพิวเตอร์เครื่องไหนในโลกใบนี้ ผมก็จะเริ่มต้นใช้ค่า DPI เมาส์ที่ หนึ่งพันห้าร้อย นะครับ แต่ถ้า หนึ่งพันห้าร้อย DPI จะเร็วไปสำหรับเพื่อนๆ ก็สามารถปรับลงมาที่ หนึ่งพันสองร้อย หรือว่า หนึ่งพัน ได้นะครับ อันดับต่อไปให้เราเข้าไปในเกมเลย และเราเข้าไปที่ Shooting Test นะครับ การปรับความเร็วเมาส์ในเกม จะต้องเข้าไปตั้งค่าที่ Setting หัวข้อ General และลงมาที่หัวข้อ Mouse นะครับ ความเร็วเมาส์ก็คืออันนี้แหละ Aim Sensitive ส่วนอันสองคือความเร็วเมาส์เมื่อขึ้น scope อันนี้ค่าเริ่มต้นอยู่ที่หนึ่งนะครับ ปล่อยไปที่หนึ่งก่อนนะครับ พอหาความเร็วเจอ ค่อยปรับตามก็ได้ หรือจะอาจจะใช้เป็นหนึ่งเหมือนเดิมก็สามารถทำได้นะครับ ส่วนอันที่สามอย่าไปทะลึ่งกด on นะครับ เอา off ไว้เลย เพราะว่าถ้าเราไปกด on เนี่ย เมาส์มันจะเพี้ยนกับหัวบนล่างเลยนะครับ การหาความเร็วเมาส์ เราจะใช้วิธี Sniper Flick Shot เท่านั้น การหาความเร็วเมาส์หาได้หลายวิธีเลยนะครับ ไม่ว่าจะเริ่มจากช้าสุดก่อน แล้วค่อยๆเพิ่มทีละนิด หรือว่าจากเร็วสุดก่อน แล้วค่อยลดทีละนิด หรือว่าจะฝืนใช้แบบเร็วโคตรๆให้ได้ แล้วค่อยขยับลงมา ก็สามารถทำได้นะครับ แต่วิธีที่ผมแนะนำและผมจับทางได้ก็คือ เริ่มจากช้าสุดก่อนนะครับ คำถามคือทำไมต้องเริ่มจากช้าสุดก่อน เพราะว่าเมาส์ช้า ขนาดศัตรูจะใหญ่กว่า และยิงโดนง่ายกว่าเมาส์เร็ว ยกตัวอย่างเช่น เมื่อเราใช้เมาส์เร็ว หรือว่าเมาส์ไว เวลาเรา track โดนศัตรูแล้ว ขยับเพียงนิดเดียวเท่านั้น crosshair ของเราก็จะหลุดจากศัตรูไปเรียบร้อยแล้วนะครับ ความเร็วเมาส์จะไม่มีค่าอะไรเลย ถ้าเรา aim หรือว่าเล็งศัตรูไม่โดนนะครับ แต่กลับกันครับ เมื่อเราใช้ความเร็วเมาส์ที่ช้า และเราสามารถ track โดนศัตรูได้ ต่อให้เรากวาดเมาส์เลยยังไง crosshair เราก็จะหลุดจากเป้าหมายได้ยากกว่าเมาส์เร็วนั่นเอง และคิดสภาพถ้าปืนในมือเราเป็นปืนโอเปอเรเตอร์ ไม่ต้องพูดถึงโอกาสในการสังหารเลยครับ ว่าแบบไหนจะสูงกว่ากัน หรือก็คือขนาดของศัตรูในเมาส์ช้าจะใหญ่กว่าขนาดของศัตรูในเมาส์เร็ว เมื่ออยู่บนแผ่นรองเมาส์นะครับ ทั้งๆที่ขนาดบนจอเท่ากัน trick นี้ผมเรียนรู้มาจาก pro player มิกกี้นะครับ ยังไงก็ต้องขอขอบคุณเขาจริงๆที่ทำให้ผมสามารถจับทางได้ ส่วนวิธีหาความเร็วเมาส์ เราสามารถเริ่มต้นได้ตั้งแต่ ศูนย์จุดห้า เลยนะครับ หรือว่าถ้ารู้สึกว่า ศูนย์จุดห้า มันช้าไป เราก็สัก ศูนย์จุดเจ็ด ก็ได้ แล้วเราก็มาเริ่ม flick กันเลย ถ้าเราลอง flick แล้วมัน flick ไม่ถึง ก็แสดงว่าเมาส์ยังช้าไป ให้ขยับขึ้นมาทีละ ศูนย์จุดห้า หรือก็คือยิงตรงนี้นะครับ ห้า ทีจะเป็นทีละ ศูนย์จุดหนึ่ง แต่ถ้าเป็นช่องใหญ่จะปรับทีละหนึ่งเลย อันนี้เดี๋ยวมันเกินไป ค่อยๆปรับทีละไป ศูนย์จุดห้า นะครับ ปรับขึ้นไปเรื่อยๆจนกว่าจะ flick แล้วถึงนั่นแหละครับ ทีนี้เราจะรู้ได้ยังไงว่ามันเร็วไปหรือเปล่า ผมแนะนำครับ แนะนำให้ลอง flick สักสิบครั้ง และเก็บสถิติดูว่า flick เลยหรือว่า flick ไม่ถึงแบบไหนมันมากกว่ากัน ถ้า flick แล้วเลยไปเจ็ดครั้ง นั่นก็แสดงว่าเมาส์ยังเร็วไปอยู่นะครับ จนกว่าจะรู้สึกว่าพอดี แล้วเราจะรู้ได้ยังไงว่ามันพอดีจริงๆหรือเปล่า ทีนี้คุณผู้ชมก็ต้องลงไป flick ในสนามจริงๆใน deathmatch เลยก็ได้นะครับ พอเราลงไปสนามแล้ว flick เองเลยกับมือจะรู้ได้ทันทีกับตัวเองเลยว่า เฮ้ย แม่ง flick เลยว่ะ หรือว่าบางจังหวะที่แบบ เฮ้ย ทำไม flick ไม่ถึงวะ ถึงตอนนั้นคุณผู้ชมก็จะค่อยๆเพิ่มหรือว่าค่อยๆลดสัก ศูนย์จุดห้า เพื่อให้ใกล้เคียงกับความเป็นจริงเข้าไปทุกๆทีนะครับ และเมื่อความเร็วเมาส์เข้าที่ หรือหาความเร็วเมาส์เจอแล้ว บอกเลยครับว่าเหมือนว่าฝีมือจะได้พัฒนาโดยที่เราไม่รู้ตัวเลยครับคุณผู้ชม เรามาเข้าสู่ขั้นตอนสุดท้ายกันเลย นั่นก็คือค่า EDPI หลายคนคงไม่เคยได้ยินและเคยได้ยินกันมาบ้าง ค่า EDPI ก็คือ ความเร็วเมาส์สุทธิภายในเกม ที่นำค่า DPI ของเมาส์คูณเข้ากับ Aim Sensitive ในเกม ก็จะเท่ากับ EDPI ของเรานะครับ ยกตัวอย่างเช่น DPI ของผม หนึ่งพันห้าร้อย ใช่ไหมครับ ส่วน Aim Sensitive ในเกม ผมก็ใช้อยู่ที่ ศูนย์จุดเจ็ด เมื่อนำมาคูณกันแล้ว EDPI ของผมก็จะเท่ากับ หนึ่งพันห้าสิบ นั่นเอง ถ้าถามว่าทำไมเราต้องรู้เรื่องค่า EDPI ด้วย มันเป็นค่าที่เราควรรู้นะครับ เพราะว่าคนที่รู้จักค่า EDPI ก็จะทราบเลยว่าความเร็วประมาณเท่านี้มันเร็วแค่ไหน EDPI เท่าไหร่ ความเร็วแค่ไหน ยกตัวอย่างเช่น ต่อให้ผมปรับ DPI ข้างนอก หนึ่งพันห้าร้อย เหลือ เจ็ดร้อย แต่ Aim Sensitive ในเกม ผมใช้ หนึ่งจุดห้า เมื่อนำมาคูณกันแล้ว EDPI ของผมก็ยังเท่าเดิมอยู่ที่ หนึ่งพันห้าสิบ แต่เมาส์เคอร์เซอร์ของผมข้างนอกเดสก์ท็อปก็จะช้าลงนะครับ รู้ไว้ไม่เสียหลาย เพราะว่าในวงการ pro player เขาก็จะใช้ค่า EDPI ในการหาความเร็วเมาส์เช่นกัน ขอให้คุณผู้ชมเจอความเร็วเมาส์ที่ใช่เร็วๆนะครับ ถ้าเจอก็คอมเมนต์บอกกันด้วยว่าความเร็วเมาส์คุณผู้ชมนั้นเท่าไหร่ อยากรู้เหมือนกัน เพราะว่าไม่ว่าจะเร็วมากๆ หรือว่าช้ามากๆ ก็ไม่ได้บอกถึงความเก่งหรือว่าความอ่อนแต่อย่างใด จบแล้วครับสำหรับคลิปอธิบายอย่างละเอียดเกี่ยวกับความเร็วเมาส์ภายในเกม ถ้าคุณชอบคลิปนี้ อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe เพื่อที่ได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆสำหรับเกม Valorant ที่จะออกมาให้เรื่อยๆ และกดกระดิ่ง เพื่อที่ได้รับข้อมูลเหล่านั้นก่อนใคร ไม่ว่าคุณจะเล่นเกมด้วยเหตุผลอะไร เพื่อฝึกเป็น pro player เพื่อ ranking หรือว่าเป็นเกมเมอร์คนหนึ่งที่มีความสุขจากการเล่นเกม ขอให้คุณมีความสุขไปกับสิ่งเหล่านั้นนะครับ ดีใจมากๆที่คุณผู้ชมชมมาถึงตรงนี้ ผิดพลาดประการใด ขออภัยมาณที่นี้ด้วย สำหรับวันนี้ผม boonboo gaming ขอกราบตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ
เอ้าเฮ้ย